ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Yaris Hatchback หน้าใหม่นะครับเป็นตัวหน้า Hammerhead ตัว New นะครับก็เป็นตัว 5 ประตูนะครับที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับไม่หลักหมื่นนะครับราคาดีๆ เหมือนกับคันนี้ครับนะสีเทาแลมโบเข้ามาใหม่ครับแล้วก็ในส่วนของทางซ้ายทางขวาก็เป็นสีขาวนะครับเป็นตัว smart ตัวสปอร์ตราคาดีๆ ผมก็มีให้นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี้ไว้ใจแมนน้อยได้นะครับบอกเลยว่าปล่อยรถมา 300-400 คันแล้ว ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับส่วนรายละเอียดทั้ง 3 คันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ กันนี้ก็มีในส่วนของยาริสตัว HATCHBACK หน้า New นะครับหน้า Hammerhead หน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยๆราคาดีๆ คุ้มกับราคาแน่นอนนะครับเรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้นะครับเพราะว่า warranty นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับรางวัล warranty ผมมีให้นะครับ ในส่วนของปี 67 นะครับผมได้ที่ 1 ของประเทศมาเรื่องคุณภาพของรถนะครับกับราคาที่ผมตั้งคุ้มค่าแน่นอนนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกับที่ผมเกริ่นเลยนะครับ หน้าคลิปนะครับซื้อได้นะครับไม่ว่าจะ ทำอาชีพอะไรออกได้ทุกอาชีพแน่นอนแค่มีแหล่งที่มาของรายได้นะครับทั้ง 3 คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าท่านจะเครดิตแบบว่าเครดิตกู๊ดนะฟรีดาวน์ได้นะครับอัพยอดได้ด้วยนะทั้ง 3 คันนี้ก็สวยๆ มาในส่วนของคันแรกก่อนเลยนะครับนะตัวเริ่มต้นนะครับ 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับตัวหน้า Hammerhead ราคาดีนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กก็ได้เป็นในส่วนของตัวนี่เลยนะครับแม็กปัดเงา two-tone ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยๆทั้ง 4 ล้อนะครับนะแล้วก็ตัวหน้าใหม่ไฟด้านหน้าเป็น ในส่วนของโปรเจคเตอร์แล้วก็ Daytime LED นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ ใครได้ไปใช้งานถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้กับป้ายทะเบียน 8694 นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับนะสามเหลี่ยมด้านข้างตัวอะไรต่างๆนะครับอยู่ในสภาพดีเลยนะครับคันนี้เป็นตัว 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับเป็นยาริส New นะครับราคา 459,000 รถปี 2023 นะครับเลขไมล์ 28,000 นะเลขไมล์ 28,000 459,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ใครได้ไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับได้คันสีขาวด้วยนะครับล้อแม็กไม่ใช่ล้อกระทะหรือไม่ใช่แบบว่าโอ้โหแม็กไก่กาอาราเล่นะตัวนี้ก็เป็นแม็กปัดเงาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับตัวแก็บนะครับ นี่ครับแก็บสีสวยนะไม่มีชนหนักแน่นอนเลขไมล์น้อยแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นยางปี 2023 ครับของดันลอปนะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเป็นยางติดมากับตัวรถปี 2023 ด้วยสายเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะครับกระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะและที่สำคัญเนาะในส่วนของกันสาดมีให้แล้วทั้ง 4 ประตูกันรอยนะครับมีมาให้ด้านในนะสวยๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ โดยรวมนะคันนี้ถือว่าโอเคครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนราคาดีนะครับที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะขออนุญาตแป๊บนึง กุญแจอยู่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบไขนะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับถือว่าสวยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านหลัง นะครับ ในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับตัว กล้องถอยจะไม่มีให้นะครับนะจะไม่มีให้สามารถเอาไปติดตั้งเพิ่มเองได้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะผมแถมให้นะครับตัวพรมนะลูกค้าคนเก่านะติดตั้งมาให้นะครับนะกว้างขวางแน่นอน และที่สำคัญนะครับนี่เลย นะครับ สวยไหมนะครับอุปกรณ์เติมลมเนี่ยผมหามาใส่ให้นะต้องมีให้ลูกค้านะครับ นี่การตีโป่งการไรนะจากโรงงานอยู่ครบแน่นอนรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่จำเป็นต้องไปดูที่อื่นนะเรื่องคุณภาพรถไว้ใจได้นะครับนะแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบเลย นะครับนะทั้งซ้ายและขวา ไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงแล้วครับนะดูผ่านกล้องผมนี่ก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแล้วครับนะสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย นะครับนะสวยๆ นะครับหัวน็อตนี่สวยมาก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะผมบอกเลยว่ารถ เบนซินนะครับนะ4สูบนะเครื่อง4สูบนะ92แรงม้าตัวนี้อัตราการประหยัดน้ำมันนะโคตรประหยัดนะครับ 23.3 กิโลต่อลิตร นะมีการ test มาแล้วนะครับนะติด1ใน3ของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยคันนี้ถือว่าสวย นะคันนี้ถือว่าสวยและที่สำคัญด้านในนะครับเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะครับพรมมีให้แล้วรอบคันรถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นนะครับถือว่าสวยถือว่าโอเคสามเหลี่ยมโดยรวมนะนี่ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพผมขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดู นะครับ มา นี่ครับ วิธีดูว่าผ่านการทำสีมาหรือไม่นะครับมันจะมีแผ่นเหล็กอยู่2แผ่น นี่ครับ มันจะประกบกันอย่างนี้เลยนะครับนะต้องไม่ถมนะต้องเห็นรอย แผ่นเหล็ก2แผ่นนะครับ นะสีมันต้องไม่ถมเข้าไปนี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเรียงกันสีสวยนะครับสีเดิมรอบคันไล่มาได้ นะครับ นี่วิธีดูนะครับมาได้ครับมาได้เดี๋ยวผมพาสอนดูรถด้วยนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างมานะ 5,000 10,000นะครับเสียตังค์ฟรีๆนะ ผมสามารถสอนดูได้วิธีดูรถมือสองนะครับ ดูยังไงนะครับนะขออภัยนิดนึงนะเสียงไม่ค่อยมีนะครับพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวกันรอยนะครับเขาใส่ในส่วนของที่เป็น Kevlar นะครับผ้า Kevlar แท้เลย นะครับเขียนคำว่าโตโยต้าเนาะตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดมีตัวพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยนะขออนุญาตเข้าในตัวรถละกัน ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับนะจะเป็นแบบพับมือนะครับนะพับ manual นะแล้วก็ในส่วนของปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน central lock มีมาให้กระจกหน้าต่างนะครับไฟฟ้าทั้ง4ประตูออโต้ฝั่งคนขับเนาะกุญแจเป็นแบบเสียบไขแบบนี้นะครับ ใครอยากเอาไปต่อยอดนะไปแต่งไปอะไรอย่างนี้นะผมแนะนำตัวนี้ตัวสปอร์ตนะครับ ล้อแม็กเขาสวยอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยนะเลขไมล์ 28,781 กิโลเมตรนะครับนะแล้วก็เป็นหน้าจอของแท้จากทางโตโยต้านะเป็นหน้าจอสัมผัสครับขนาด 4.2 นิ้ว แล้วเรียบร้อยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้ต่างๆนะครับมีมาให้ อันนี้ก็ใครอยากไปเพิ่มออปชันเป็นกล้องด้านหลังนะครับนะเอาหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวทางประดับยนต์ทางอะไรเขา อันนี้ให้นะครับนั่นหรือใครอยากไปปลดล็อกเป็นพวก YouTube เป็นพวกอะไรเนี่ยสามารถดูได้เหมือนกันเนาะแอร์เปิดมาเย็นนะครับ แอร์ก็เป็นระบบ ใช้มือหมุนนะ ออโต้เหมือนกันนะครับ สีสวยนะครับ DC 2 โวลต์มีมาให้ นะครับไฟสามารถใช้งานได้ปกติสภาพหลังคาด้านบนถือว่าโอเคคันนี้คุ้มแน่นอนนะ 459,000 นะ 459,000 นะครับ คู่มือนะครับคู่มือมีให้นะครับนี่เลย นะเป็นตัว manual นะ ตัวนี้ของ Toyota มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้พร้อมขายพร้อมโอนนะครับใครอยากซื้อสดผมก็มีข้อเสนอพิเศษให้ตัวฟิล์มอยู่ในสภาพดีเลย นะครับตัวฟิล์มอยู่ในสภาพดีเลยเดี๋ยว เราส่วน ในส่วนของห้องเครื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับนะทั้ง3คันนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของคันอื่นก่อนนะครับ ในส่วนของคันอื่นนะเดี๋ยวผมขอเอาสีเทาแลมโบไว้เป็นคันสุดท้ายนะครับขอเอาสีเทาแลมโบไว้เป็นคันสุดท้ายเพราะเป็นสีหายากสีหนึ่งคนตามหาเยอะแน่นอนนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันสีขาวอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวยเลยตัวนี้ป้ายทะเบียน6553ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัว รองท็อปนะครับนั้น 1.2 ตัวสมาร์ทนะครับ 1.2 ตัวสมาร์ทนะครับ 489,000 แพงกว่า 30,000 ครับแต่ได้เป็นตัวสมาร์ทที่ด้านในได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับปี 2023 นะครับหน้าใหม่ นะปี 2023 หน้าใหม่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะครับค่างวดห่างกันอยู่ประมาณ 500นะครับนะกับตัวสปอร์ตที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้ นะครับนะ 489,000 เลขไมล์ให้ทายครับว่าเท่าไหร่ นะครับเลขไมล์แค่10,000เดียวครับ 10,000 กับอีก 7,000 นะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะกับราคาที่ผมตั้งรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะถือว่าสวยตัวนี้เป็น push start นะครับให้ดูก่อน นี่ครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยมาก นะครับและที่สำคัญนะล้อแม็กสีสวยล้อแม็กเหมือนตัวสปอร์ตเลย นะครับตัดสินใจง่ายนะครับคันนี้ ตัดสินใจง่ายนะครับนะ 489,000 ราคาไม่ข้าม 500,000 ราคาหายไปเยอะ นะครับด้านบนครีบฉลามให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของตัวสปอร์ตก็เป็นครีบฉลามเหมือนกันในส่วนของตัวเสาอากาศตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับนะก็มีในส่วนของกล้องถอยแล้วก็เบาะหนังนะครับสเกิร์ตกับด้านหลังนะครับนะเป็นตัว Kevlar นะครับอันนี้คือ Kevlar จากโรงงานนะไม่ใช่ว่าไปติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วด้านในได้เป็นเบาะหนัง เนี่ยด้านในได้เป็นเบาะหนังนะครับสวยๆแบบนี้ไล่ตะเข็บสีขาวนะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายแน่นอน นะครับใครที่ไม่ชอบเบาะผ้านะแนะนำคันนี้คันสีขาวด้วยนะครับ เนี่ยพวงมาลัย multifunction นะมีให้แล้วแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังไม่ขาดไม่ตัวแล้วก็กระจกเนี้ยเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ central lock ครบจบกระจกหน้าต่างไฟฟ้าแล้วก็เป็น push start นะครับสำหรับตัว smart ผมให้ดูก่อน มา เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับอุ้ย ที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็จะมีในส่วนของออปชันที่เป็นในส่วนของ auto run นะครับแล้วก็กันล้อฟรีกันล้อฟรีมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับมีให้ทุกคันอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของ Push Start มีมาให้พวงมาลัย multifunction นะครับรอยแหวนขูดไม่มีคันนี้สวยและเป็นหน้าจอยกลอยนะครับไม่ใช่หน้าจอฝังแบบเดิมนะแบบตัวสปอร์ตที่แบบเมื่อกี้เป็นหน้าจอยกลอยขนาดใหญ่ขนาด8นิ้ว นะครับขนาด8นิ้วถ้าเป็นตัวที่ผมไปดูเมื่อกี้คันเมื่อกี้คันแรกนะครับนะเป็นขนาด 4.2 นิ้วเป็นหน้าจอเดียวกันกับตัว Vios นะครับแต่ตัวนี้เป็นหน้าจอยกลอยที่เป็นหน้าจอใหม่แล้วเรียบร้อยและสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ นะครับครบจบแอร์เป็นระบบ ออโต้แล้วเรียบร้อยนะไม่ใช่ manual นะครับเป็นแบบปุ่มกดนะครับก็ ออปชันก็ ถามว่าแตกต่างกันเยอะไหมก็เยอะมากเลยนะตัวสปอร์ตกับตัวสมาร์ทนะครับราคาห่างกัน 30,000 ก็เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้นะครับตัวแดชบอร์ดนี้สวยมาก นะครับนะแดชบอร์ดสวยไฟเป็นสีขาวนะครับนะจะไม่ใช่สีส้มนะครับเป็น LED เลยสีขาวนะครับให้ความสว่างยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับนะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าโอเคนะ นี่เลย นะมีกระจกให้นะครับตัวนี้ก็มีกระจกให้ทั้ง2ฝั่งแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Airbag นะครับความปลอดภัยจัดเต็มมีให้ทุกรุ่นแน่นอน ครับแต่ก่อนมีแค่คู่หน้านะแต่ตอนนี้ให้มาแล้วทั้งหมด6ตำแหน่ง นะครับนะ6ตำแหน่งแล้วก็คันนี้ book service มีเห็นไหมครับนะเล่มเขียวๆนะ book service มีให้เรียบร้อยคันนี้ก็พร้อมขายนะคันสีขาวราคา 489,000 ครับนะสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้ขออนุญาตปิดไฟ นะเลขไมล์ 17,000 นะคันนี้เลขไมล์ 17,000 ใครไวกว่าได้ก่อนติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี้ยผมเนี่ยเหนืออยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องความชัดเจนเรื่องความเป็นกันเองนะครับแมนน้อยบอกเลยว่าบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับไม่มีทิ้งลูกค้านะครับ สวยๆนะครับ สามารถติดต่อได้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะครับ 8,500 ไม่เกิน 9,000 แน่นอนนะคันนี้ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีก 1 คัน นะครับเดี๋ยวผมมีตัวเลือกให้อีกคันหนึ่งนะครับนะราคาเท่ากันเลยนะครับนะราคาเท่ากันเลยคือตัวสีเทาแลมโบนะครับ 1.2 Smart นะครับ 1.2 Smart 489,000 นะครับรถปี 2023 นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยกว่านะครับเลขไมล์แค่ 12,000 ครับ เลขไมล์แค่ 12,000 นะครับนะเลขไมล์น้อยยาริสผมเกือบ 100% เลขไมล์หลักหมื่นเกือบทั้งหมดนะครับผมมีให้เลือกมากมายแน่นอนนะพี่ดูเอาเถอะนะครับ เฉพาะยาริสตัว HATCHBACK นะ50 คัน เอทีฟอีก 50 คัน 100 คันนะครับให้เลือกแน่นอน นะครับออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะเพราะว่าเป็นตัว Smart แต่ได้เป็นตัวในสองที่เป็นสีเทาแลมโบ นะครับนะสีเทาแลมโบ นะครับมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะด้านในบอกเลยว่ามีฐานรองให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบ นะหัวน็อตนี่คมกริบ คันนี้ผมลืมเปิดให้ดูไหม ขออนุญาตเดี๋ยวมาตรงนี้ให้ดูก่อน เนี่ยกล้องถอยมีนะครับในส่วนของตัว Smart แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะครับคมกริบ อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงถาดรองมีให้ นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวย ใครได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับสำหรับ สามคันนี้เลือกใช้งานได้นะครับ ก็ เป็นตัวเลือกให้นะตัว Smart แล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับราคาห่างกัน 30,000 เลขไมล์ก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะเลขไมล์หลักหมื่นกันทั้งหมดเลยนะครับคันนี้สวย ด้านในนะครับก็กว้างขวางเบาะก็ไม่ได้ขาดไม่ตัวนะครับมีในส่วนของพรมของแท้นะครับของยาริสให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน นะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย นะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเคกุญแจเหมือนกันนะครับเป็นตัวในส่วนของรีโมทเป็น smart keyless นะครับนะของ Toyota เป็น push start แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับพวงมาลัย multifunction นี่เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของ push start อะไรออปชันเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับนะแต่ผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดู นะจะได้เห็นเลขไมล์กัน นะครับเลขไมล์ 12,000 นะครับ386 กิโลเมตร นะครับนะหน้าปัดสวยกระจกเป็นกระจก มองข้างปรับ ไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนะมี central lock ให้นะแล้วก็กระจกหน้าต่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ เดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์ นะครับแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบแน่นอนทุกคันนะครับเรามี warranty ให้ที่อื่นอาจจะให้แค่3วัน7วันแต่ผมให้ไปเลย1เดือน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟสีส้มนะ ในส่วนของคันเมื่อกี้ลูกค้าไปอัปเกรดมานะเป็นสีขาวเป็นสีขาวตัวนี้ก็เป็นสีส้มเป็นสี standard ของเขา นะครับกระจกมีมาให้เหมือนกันนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากได้ไปใช้งานนะติดต่อมาได้นะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดี นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับนะสวยๆแบบนี้ โอ้โหนะแจ่มมากเดี๋ยวผมแถมให้อีกคันหนึ่งไหม สีเทาดำ นะครับนะผมแถมให้อีกคันหนึ่งแล้วกันนะสีเทาดำ มา คันนี้ ไมล์ 12,000 กับ 17,000 นะครับนะแล้วก็อีกคันหนึ่งที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับตัวนี้เลขไมล์ 28,000 นะครับนะเลขไมล์ 28,000 ราคาก็ถูกลงนะครับเดี๋ยวผมแถมตัวหน้า Hammerhead ให้อีกคันหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ นะครับสีเทาดำ Hammerhead เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัว 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับตัวเริ่มต้นราคา 479,000 นะราคา 479,000 เลขไมล์ 7,000 เท่านั้นนะครับใครไวกว่าได้ก่อนนะเลขไมล์ 7,000 เท่านั้นขอเป็นตัวไฮไลท์เลยตัวนี้นะครับเลขไมล์ 7,000 กับป้ายทะเบียนครับ 8495 นะครับ 8495 สเปคจะเหมือนกับตัวที่ผมถ่ายคันแรกนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับแม็กปัดเงา two-tone นะครับด้านในเป็นเบาะผ้านะครับด้านในเป็นเบาะผ้ากล้องถอยไม่มีนะครับแต่ออปชั่นพวกนี้สามารถเพิ่มได้ นะครับราคา 479,000 นะครับตัวนี้เป็นสีขายดีอีกสีหนึ่งนะครับสีเทาดำนะไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับหน้าไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับนะสภาพโดยรวมถือว่าสวยเลย นะเลื่อมๆแบบนี้แม้กระทั่งตัวปี 2022 นะครับ A ชีพนะครับมีให้เลือกมากมายแน่นอนเลือกใช้งานได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะทั้ง 3 คันนี้ก็ใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับมาในส่วนของตัว สปอร์ตนะครับนะตัวนี้นะก็ถือว่าสวยนะเครื่องยนต์จิบมาก นะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับ4สูบ16 วาล์วนะ4สูบ16 วาล์วนะครับ ตัวนี้ 92 แรงม้านะ92 แรงม้าทั้งคู่เลยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันก็ถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตนี่กริบ หัวน็อตกริบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับไม่หลักหมื่น นะครับฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับใครเลือกไปใช้งานเลือกไปใช้งานได้นะครับสวยๆเลย นะครับนี่นะโอ้โหแต่ตัวนี้แผ่นกันความร้อนไม่มีเดี๋ยวผมหามาใส่ให้นะไม่ต้องห่วงตัวนู้นแผ่นกันความร้อนมีนะครับผมไม่ปล่อยผมไม่ขายสภาพนี้แน่นอนนะครับลูกค้าต้องได้ของดีกลับบ้านนะครับต้องได้รถสภาพดีๆ 100% กลับบ้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ครับนะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะใครที่ตามหารถไว้ใช้งานอยู่ ติดต่อมานะครับนะเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์ก็ไว้ใจได้แล้วก็ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศนะเหนือออกตกใต้ส่งหมดเลยนะครับช่วงนี้อากาศนะหนาวหนาวร้อนๆฝนตกมั่งนะครับนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็เพิ่งหายไข้มานะครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายเต็ม3คันให้ดูก็เลือกสามารถเลือกใช้งานได้นะครับนะสุดท้ายนี่ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ